Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
ดูก็ยิงปลาตะเพียนกันครับผมปลาลง YouTube กัน ก็ยิง จูบไม่ถึง
รวมถึงว่า
จูบไม่ถึงอ่าติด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 เลยติดเลย
ติดอยู่เลย
ติดอยู่เลย ก็ยิงปลาตะเพียนลงนะครับ ยิงกับเอ่อปืนหน้าไม้ เอาวิ่งเอาวิ่งแล้วเอ็มไม่ลงไปเลย ยิงตามเลย ลงลงลงไปตาลง ลงลงไปปลดก่อน
ออกมาเคียกัน
บอกบอกบอกใหญ่ใหญ่ตรงนี้
ไม่ลงไป
ก่อนจะกลับผมปลามาเลยจดเด็ดนะครับก็ยิงปลาตะเพียนนะครับน่าจะเป็นปลาตะเพียนไง บอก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  อ่าฮ่าฮ่าฮ่าบอกบอกบอก
ไอ้ลงจากเคียไอ้
ไม่เอ้ยน้ำกัดนะ
อ่ะรู้เร็ว อย่าอย่านี่มันรีโลก ไอ้ลงจับโอมได้โอมได้มัน
ไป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  มองเห็นไหมครับยิงปลาตะเพียน เดี๋ยวผมปลาลงไปเลยวะกดลงต่างไหมวะ ยิงปลาตะเพียนตะเพียน ลงกี่ตัวเหรอ ซ้ำซ้ำซ้ำนะครับต้องซ้ำ
เดี๋ยวกัน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
เหลืองเลย
เห็นไหม
เห็นอยู่กลางลิงเลย
ต้องยิงซ้ำนะครับต้องยิงซ้ำ
เดี๋ยวเรา
ลงไปเลยลงไปเลย อันนี้
นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
โอเคครับผม
ผมดู
เป็นป้นครับ
ยิงดอกนี่ก็ได้อยู่
ตายเร็วอ่ะ
ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ ก้อยเต็มพุงเลยอันก้อยไหม
แม่เอ้ย
ติดปุ่งบาง
กับมันตกไอ้นู่ตกแต่
อืม
ไอ้นู่มัน เซ็ตนู่มันเซ็ตตอง
โอ้ ซอย
ก็เล็ดลงมาแล้ว
อืมค่อยเล็ดออกมาแล้ว
โอ้ต่างได้ไงนี่
สัตว์อันนี้
ล้างน้ำก่อนล้างน้ำ
ลางงามก่อนว่านี่
ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน
ไม่ใช่นี่
จัดโกเพลง โอ้ตัวนี้ สามรูได้นะ
ได้ น่าจะได้
ผมทำยูทูบ อยู่กันเลย เดี๋ยวพาไปลงช่อง ยูทูบ ไป
ก็อยู่เนี่ย
ลงไม่ตึงเลยนะ
อย่าก็อีเนาะ
ไม่รู้เลย
ล้างว่าเลยไปไหนไม่รถ ปากก็อยู่กัน เอ้ย โอ้
เหม็นนั่นตีลังนะ
อืม
ตีนั่งแมน
เมนจังเลยเนาะ
เออติดอีเจ
เออที่เดียวนี่
เอ๊ะหลงกี่ตัวตัวเดียว
ไล่ตัวนี่
นัดนี้
เดี๋ยวนู้นยัดว่านะ
เห็นไหม
เคยเต็มพุงเลย
ว่าเรียกจ้าร้อนหยุดปึ๊บไม่ไกล
ฮัลโหล
เอาเต้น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 ตื้อ
ตังตักนัก
เห็นไหมขี้
อย่างวุด
เห็นมือไหม โจกรู้ไหม
ยังไม่เป็นกูยัง
เนี่ย
อันแม่ปิด
มันไม่ปิกเอ่อ
หยุดแม่น
ห้ารูปเลย
เดี๋ยวเต้นได้หรอไปผมเรียน
ไม่เจียให้ดีนะ
อืม
นี่ให้เล่งเล่กัน
ดูครับใส่ตัวนี้ก็นั่นประมาณประมาณสามกิโลได้นะครับ
นี่เหยียดขึ้น
คลองมะนาวมันแห้งแล้วซึ่งเขาก็หมักจองยิงนะครับจังหวะที่มันลอง
ผมมาต้องหมดแล้วนี่
ผมน่าจะอัดตอนที่มันนู่กันเลยใช่
เออได้ตอนบุญลิงแล้วเนาะ
มัน
ช่วยจริง
ทุกดอกทำทีเดียวตายเลยนะ
อืม
เข้าสมองเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมไม่ใจรู้แต่นี่ <laughs> ที่ว่ามันแต่ไรไว้มันไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยว นี่ นั่นถ้าว่าไม่เคยมันปลำนะ
ปนผมบอกเลยว่าปน สุดยอดประมาณกี่ตัวได้เนี่ย
เราตามที่ตัว
ตามนี้ตัวนัดนี้นะก็ประมาณแต่ได้กิโลได้สามโลได้ไหม
เอาตัว เก๋ๆตามลูกไหม
สามโลได้นะ
มันตัดเลย
เรื่อย
ส่งลบไปบ้าน <laughs>
น้ำกาต้นเลยกัน
ปัด เนี่ย
อืม
แกไม่ออกผมดูดรถเลย ตัวตัวนั่งเลยก็ได้
ทำแม่
นั่นนี่
ไม่
ไม่ เอาไว้
นี่ครับอาวุธ จังไหนนี่ จังเอกเหรอ
จังเอกลพบุรี
ว่าเร็วจริงตรงนี้ต้องกล้องจังเอกแน่นอนเลย โปรโมทไอ้จังเอกกี่หลายด้วยกันนะจังเอกลพบุรีนะครับ อ่า
จองกันนานนิดเดียวพื้น
เออคนตีเซอร์ก็จังหวัดตรังนะครับอยู่จังหวัดตรังครับใจ อ่าปืนกล้องจังเอกลพบุรีนะครับผมก็ติดตามเขาอยู่ สวยนะครับปืนพวกนี้
ไปดู
สำเร็จไปอีกหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องได้เอ่อจะมาต่อแล้ว
ก็ไม่ได้ต้นยิ้มดู
ได้กล้องนัดเลยผมอยู่บนปันเลย
เออระยะ
มัน
คือนั้น
ช่วยเลยครับ นั่นเลยครับผมลงมาพื้นนี่
อ่านั่นนะ นี่ก็ผมอย่างไม่ใช่อะไรอยู่กัน
ผมก็นึกไม่ออกว่าผมขึ้นรับผือ
ผมไปยังก่อมากเลยผม
ขึ้นได้แต่ก็มากด้วย
เวียดหน้า
ทางนี้ผมขึ้นนายครับ
<laughs>